ลูกค้าครับที่ลูกค้าเห็นนี่เป็นชุดออเดอร์หกนะเป็นสิบแปดฮะสิบแปดออเดอร์หกนะก็ เป็นชุดสองคูณสองนะฮะเอาไปร้องเพลง ชอบนุ่มๆลอยๆก็จะต้องเป็นทรงออเดอร์หกนะถ้าเกิดลูกค้าเอาไปรับงานที่ออกเบสหนักๆก็เต้นระบำหรือว่างานกลางแจ้งก็ต้องการเบสหนักๆก็ต้องเป็นทรง บี วี ฮะลูกค้าอย่าง power เนี่ย power เนี่ยเฮียต้อยก็เป็น power เอ็น เค เอ็น เค สามหกนะลูกค้า เอ็น เค สามหกเนี่ยเป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้านะ เอ็น เค สามหกเป็นแบรนด์นากาชิปกติตัวเอ่อ เอ็น เค สามหกเนี่ยเฮียต้อยก็ทำสี่คูณสี่อยู่ทำสี่คูณสี่ก็สิบ สิบแปด สี่ใบนะของปั๊มนะแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบดอกพันวัตต์นะลูกค้านะเฮียต้อยทำสี่คูณสี่อยู่แล้วแต่เอามาทำสองคูณสองก็คือตัวเดียวกันนี่แหละนะอิ่มๆแล้วฮะสี่คูณสี่อิ่มๆเลยแล้วก็ยังมี pre นะ pre pre ก็เล่นเล่น ยู เอส บี ได้บลูทูธได้นะบลูทูธก็กดไปที่โหมดเนี่ยกดไปที่โหมดแล้วก็เชื่อมต่อ บี ที Speaker เลยนะลูกค้าก็เชื่อมต่อเข้าไปเลยฮะอย่างไมค์ลอยไมค์ลอยก็จะเป็นตัวนี้ตัวเครื่องนะตัวเครื่องไมค์ลอยไมค์ลอยก็จะเป็นไมค์ลอยคู่จะเป็นจะจะเป็นไมค์ลอยคู่นะอยู่ลูกค้าเป็นกล่องอลูมิเนียมอ่ะ อย่างปลั๊กก็ ปลั๊กก็จะ ปลั๊กรางไฟเนี่ย ข้างหน้านี่ก็ตัวนี้ก็ชาร์จโทรศัพท์นะชาร์จโทรศัพท์ได้ไฟรั่วไฟเกินก็จะอย่างเนี้ย ไฟ ไฟไฟตกหรือไฟเกินเบรกเกอร์เขาอย่าตัดอย่างฟ้าผ่าเปี้ยงเขาก็อย่าตัดนะก็ตัวนี้ก็เป็น safety ของของเครื่องเลยนะอย่างเงี้ยฟ้าผ่าเขาก็ตัด เป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้า mix นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกแท้เล่นได้เก้าสิบเก้าเสียงนะลูกค้าเก้าสิบเก้าเสียงเป็นเอฟเฟกแท้เลยนะกล่องเหล็กสายอย่าง power เนี่ยลูกค้า power ออกมาเป็นเป็นสองเส้นใช่ไหมลูกค้าเนี่ย power ออกมาเป็นสองเส้นเส้นบนก็จะมาเข้าเสียงกลางเส้นล่างก็จะไปเข้าเบสนะลูกค้านะแล้วก็เอาเบสพ่วงกันนะเฮียต้อยทำเป็นแบบ mono ต่อแบบ mono อยู่นะก็เอาเบสพ่วงกันแล้วก็เอากลางพ่วงกันลูกค้าอย่างลูกค้าอย่างเซตเนี้ยเซตนี้ถ้าลูกค้าสั่งนะทางโรงงานก็จะต่อไปให้ต่อสายเสยจะเสียบไปให้เรียบร้อยเลยฮะลูกค้าไปถึงไปถึงก็ไปต่อเข้าตู้ลำโพงเลยถ้าลูกค้ายัง ยังต่อไม่ได้ลูกค้าก็วิดีโอคอลมาที่โรงงานเลยฮะจะมีช่างให้ให้คอยบริการตลอดเลยฮะลูกค้าอันนี้ก็คือเป็นสายใหญ่เป็นสาย หนึ่งจุดห้า นะทางโรงงานก็จะให้ไปสี่เมตรพร้อมหัวเออจังโทษฮะทางโรงงานจะให้ไปสองเมตรนะสองเมตร สองเมตรเนี่ยคือพร้อมหัวเลยนะสี่เส้นเป็นสาย หนึ่งจุดห้า เป็นสายใหญ่นะพร้อมหัวสองเมตรนะแต่ลูกค้าจะเอาห้าเมตรสิบเมตรยี่สิบเมตรก็ได้ หลังจากสองเมตรนะลูกค้ามีอยู่ในเครื่องในชุดแล้วสองเมตรพร้อมหัว speakon ถ้าลูกค้าจะเอาห้าเมตรลูกค้าเสียตังค์แค่สามเมตรเองนะเมตรละยี่สิบห้าบาทถ้าลูกค้าเอาสิบเมตรลูกค้าเสียตังค์แค่แปดเมตรเองเมตรละยี่สิบห้าบาทนะคือเป็นสายใหญ่นะเป็นสายใหญ่เป็นสายตู้สิบแปดเมตรละยี่สิบห้าบาทลูกค้าลูกค้าเอากี่เมตรก็ได้นะสั่งมาแล้วทางโรงงานก็จะต่อให้หัวเรียบร้อยเลยนะลูกค้าไออันนี้ทรงออเดอร์หกนะที่จะทำเป็นทรงออเดอร์หกเนี่ยเป็นตะแกรงกันหนูนะมีตะแกรงเหล็กนะตะแกรงกันหนูด้วยทรงจะเป็นแบบนี้ดอกก็จะบอกเป็นเป็นเป็นดอกหน้าเปิดอะดอกหน้าเปิดจะวางดอกอย่างนี้ทรงมันก็จะออกไปนุ่มๆไปไปได้ไกลฮะเป็นนุ่มลอยไปไกลๆเลยฮะเป็นทรงนี้เป็นทรงหน้าเป็น เป็นเป็นเป็นช่องแบบนี้นะลูกค้าที่เฮียทำเป็นแบบนี้เป็นทรงออเดอร์หกเฮียทีแรกเฮียทำแรกๆนะเฮียก็เปลี่ยนเฮียต้อยก็เปลี่ยนทำทำทำอยู่กับช่างอ่ะเฮียต้อยทำเองนะเฮียก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนช่องแคบช่องกว้างช่องยาวแล้วก็มาลอง สิบกว่ารอบอะประมาณสิบเจ็ด สิบแปดรอบ ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไฟได้ทรงเป็นทรงนี้เลยนะเป็นขนาดนี้เลยนะก็ขนาดที่ดีที่สุดทรงที่ดีที่สุดแล้วก็เบรกที่ลอยที่ดีที่สุดก็จะมาเป็นก็สรุปที่ทรงนี้เลยฮะลูกค้าอย่างตู้เนี่ยตู้สิบแปดนะจะหนักประมาณสิบแปดนะทรงนี้จะหนักประมาณห้าสิบกว่าโลจะไม่ผิดก็ประมาณห้าสิบสามกิโลยกคนเดียวก็จะยกลำบากหน่อยเพราะเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้ยี่สิบมิลฮะก็จะต้องยกสองสองข้างสองคนนะเป็นหูจับสอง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 หูเนี่ยสองข้างเลยนะต้องยกสองคนนะลูกค้าชุดสองคูณสองนะแต่ก็ได้เบรกตัวนี้เลยฮะได้เบรกตัวตัวนี้เลย แต่ว่าเสียงกลางอ่ะเสียงกลางก็จะเป็นชุดที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็จะเป็นเสียงกลางธรรมดานะเสียงกลางสิบห้านิ้วธรรมดาเป็นแหลมจรวดอ่ะที่ลูกค้าเคยเห็นในรีวิวน่ะเป็นเสียงกลางทรงคางหมูอ่ะ นะเป็นเสียงกลางทรงคางหมูสี่ร้อยวัตต์ธรรมดานั่นแหละ ก็เป็นไม้เป็นไม้เนื้อแข็งธรรมดาแต่ว่าถ้าลูกส่วนใหญ่ ลูกค้าจะอัปเกรดหรือหลวงพ่อจะอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นตู้ทรงเนี้ยตู้ทรงที่ส่งโรงแรมเนี่ยเป็นที่ใส่ neckwork เข้าไปดอกดอกวัตต์ก็จะสูงกว่าอย่างทรงคางหมูเป็นแค่สี่ร้อยวัตต์เองอันนี้ห้าร้อยวัตต์แม่เหล็กก็ใหญ่แม่เหล็กก็ใหญ่กว่าแม่เหล็กตัวนี้ร้อยร้อยร้อยหกสิบมิลอันนี้ปากเป็ดฮะแหลมจรวดก็ปากเป็ดตู้ตัวนี้นะตู้ตัวเนี้ย ตู้ตัวนี้เฮียต้อยทำจากไม้อัดนะไม้อัดสิบแปดมิล ทำทำจากไม้อัดสิบแปดมิลไม้อัดตาภูเขานะเฮียต้อยทำตู้กับ neckwork เองเท่านั้นนะลูกค้าต้องต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมาพ่นสีเองฮะลูกค้าเฮียต้อยก็พ่นสีเองอย่างน็อตเนี่ย น็อตนี่เฮียต้อยก็สั่งมาจากเมืองจีนเพราะว่าน็อตเมืองไทยมันขึ้นสนิมอย่างนี้เอาไปตากฝนได้อะไรได้เลยนะลูกค้าเฮียต้อยรับประกันเลยนะ ก็ตะแกรงนี่ตะแกรงปั๊มนะตะแกรงมีฟิลเตอร์กันฝุ่น ตะแกรงนี่ก็สั่งจากเมืองจีนมานะก็ยอมรับว่างานเขาดีกว่าเรา อย่างเอามีดเอาเหล็กขูดยังไม่ สียังไม่ออกเลยฮะเป็นงานเขาดีกว่าเราฮะดอกก็สั่งจากเมืองจีนมานะลูกค้าพวกพวกที่เมืองจีนก็ส่งมาให้เฮียต้อยทำเฉพาะ neckwork neckwork ก็เป็นทองแดงแท้ๆเลยนะซื้อทองแดงม้วนใหญ่ๆมาพันเองแล้วก็ทำตู้ ทำตู้แล้วก็พ่นสีเองแค่นี้นะฮะลูกค้าแล้วก็อย่างอะไรพวกหูพวกเนี้ย หูพวกเนี้ยตู้นี้ตากฝนได้นะลูกค้าหูนี่ก็สั่งจากเมืองจีนมาก็เป็นยอมรับว่างานของเขาดีกว่าเรานะงานของงานเขาดีกว่าเราเยอะเลย เพจข้างหลังนี่ก็สั่งจากเมืองจีนมาสั่งมาหมดน็อตน็อตนี่ก็สั่งสั่งมาน็อตเขาไม่ขึ้นสนิมให้ลูกค้าตากฝนก็น็อตเขาของเราจะขึ้นสนิม อย่างลูกค้าถ้าเกิดอัปเกรดตัวนี้นะที่เสียงดีๆที่ลูกค้าจะชอบกันน่ะหลวงพ่อก็ชอบกันนะ ลูกค้าอัปเกรดนะบวกเปลี่ยนกันเลยนะอัปเกรดก็ ใบละ สามพันห้าร้อย นะ ลูกค้าอย่างงงนะเปลี่ยนกันฮะใบลูกค้าต้องเพิ่มตังค์นะใบละ สามพันห้าร้อย ปกติตู้ใบเนี้ยเฮียต้อยขายอยู่นะ ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะขายส่งอยู่ส่งโรงแรมอยู่ ห้าพันเก้าร้อย แต่ว่าไอ้ตู้เสียงกลางอ่ะเสียงกลางทรงคางหมูที่ธรรมดาน่ะก็ทรงธรรมดาเฮียต้อยขายอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถ้าลูกค้าอัปเกรดเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็จะเพิ่มตังค์แค่ สามพันห้าร้อย บาทเองนะต่อหนึ่งใบนะแต่เรื่องเสียงอ่ะเรื่องเสียงนะเอาอย่างนี้เรื่องเสียงอ่ะถ้าลูกค้าไม่ไม่สะดวกมาฟังที่โรงงานนะก็ อยู่ต่างจังหวัดให้ส่งไปนะแต่ลูกค้าเรื่องเสียงเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันเฮียต้อยเป็นช่างเนี่ยเฮียต้อยรับประกันเรื่องเสียงนี้ให้เลยฮะเฮียต้อยรับประกันเรื่องเสียงได้เลยนะเพราะว่าเฮียต้อยทำมาไม่คิดไม่คิดว่าเสียงมันจะดี ดีมากขนาดนี้ก็ส่งโรงแรมฮะเฮียต้อยส่งโรงแรมก็คิดว่าเสียงระดับนี้เฮียต้อยก็พอใจแล้วแก้ไปแก้มาเสียงมันก็ดีเกินคาดนะก็ทางโรงแรมเขาก็ชมมาว่ามีสั่งมาเยอะทางโรงแรมเขาก็จะเขาจะสั่งไปเปลี่ยนเป็นของเก่านะลูกค้าลูกค้าครับอย่างอย่างสองอย่างในชุดนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็จะเป็นทรงเสียงกลางทรงคางหมูธรรมดานะไม่ใช่ทรงนี้นะก็จะมีปีหนึ่งตัว power หนึ่งตัวนะก็จะเป็น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ถ้าลูกค้าอัปเกรดมา อัปเกรดเป็นเสียงกลางตัวนี้นะเสียงกลางที่เสียงดีๆนะ อัปเกรดไปใบละ สามพันห้าร้อย เพิ่มอีก เจ็ดพัน ฮะก็จะได้ราคารวมแล้วนะฮะราคารวมเลยสาม สามหมื่นเก้าร้อยฮะสามหมื่นเก้าร้อย สามหมื่นเก้าร้อยนี่ก็คือก็ไม่ฟรีค่าขนส่งนะค่าขนส่งลูกค้าต้องเสียตังค์เองนะก็ราคานี้ก็เน็ตเน็ตเก็บปลายทางราคา สามหมื่นเก้าร้อย นะแต่ค่าขนส่งลูกค้าต้องเสียเองนะถ้าลูกค้าให้ให้ส่งไปต่างจังหวัด
บ่มีมื้อลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยฮักกัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลาย ฮักกันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มื้อที่เจ้าทิ่มไปฮู้บ่หัวใจมันทรมาน แต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไว้นานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ โอ้ดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่นำเขา โอ้คิดฮอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดอีหยังบ่ได้ น้องบ่เครียดบ่ขมยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจคันทางอ้ายเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้อง กังวล คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หม้องเก่าตลอด อยากกลับมากอดยามใดก็ได้ สิบ่มีมื้อลืมว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยฮักกัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ อดีตวันวานน้องยังเก็บไว้ คำว่าฮักที่อ้ายเคยให้ยังบ่เคยลืม